แอนตาซินมอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับโยซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไป
สียังใกล้เคียงกันนะครับไม่ทิ้งห่างกันไปไหน
พิกัดน้ำหนัก ประมาณร้อยสาม ร้อยใส่แต่ว่าเพชรพอใจครับมาซ้ายโอ้โห
นะครับแล้วก็เร็วด้วยถือว่าไปรับเยอะไม่ได้นะครับเพชรพอใจนี่นะครับ
โดนก่อนนี่เจ็บก่อนนะครับไม่ใช่ได้คะแนนก่อนนะครับ
เชียนสมภพลุ่งโลด ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยอาวุธสุดยอดอุปกรณ์มวยนักมวยไทยทุกคนอย่างแท้จริงขอบพระคุณ
โอ้ดูว่าจังหวะฝีมือนี่เริ่มออกซ้ายออกขวามีแข้งมีหมัดสลับดูว่าเพชรพอใจเองก็พยายามจะเล่นจับเบียด
ขาแหวกลังด้วยนะครับน็อตใหม่ครับเตะตั้งไว้อ่ะครับส่วนลูกหนักลำเน้นๆอยู่ที่มุมน้ำเงินเหมือนกันครับเพชรพอใจอ้าวเอาละครับเริ่มเริ่มจะติดตัวอ่าความหนักจังหวะยกจังหวะเสียบนี่เริ่มจะเห็นเหมือนกันนะครับ
โอ้โหดูครับ
ไรครับเพชรพอใจต้นๆโดนไปก่อนแหมหักมานิดเดียวแหมหาตัวเจอไหมโยนเข่ามาเลยมีศอกด้วยยัดไปครับเอาละครับเริ่มจะตีได้เสียบมาแต่ว่าน็อตใหม่แกไวครับ
ทั่วประเทศครับขอบคุณยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม เจ เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับและเครื่องดื่มโสมแคนาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทก็โอกาสครับปั๊มน้ำแพนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทรศูนย์ เก้า สอง
ออกมาเดินเบียดตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเพชรพอใจต้องเบียดต้องชนแบบนี้เลยครับวงในโอ้โหพอตีได้นี่เสียงเชียมไม่ปะทะด้วยมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะมีหมัดมีศอกจะถึงตัวอีกแล้วนะครับจังหวะจับได้นี่โอ้โห
นะครับความเร็วอยู่ที่แดงครับลูกหนักๆลำเน้นๆอยู่ที่น้ำเงินอ่าซ้ายไปแทงมาครับตั้งไว้ตั้งไว้อ้าวดัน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 แล้วก็เสียบเข่ายัดไปเลยครับอ้าวตี
โอ้โหดู <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวดูครับลงทุนแล้วสำลิดผลไหมครับเพชรพอใจโอ้โหนี่ครับความใหญ่ความใหญ่กับหนึ่งปอนด์ แต่ว่าดูโอ้โหดูแม่คาไว้คาไว้คาไว้แล้วก็ชิงเสียบอีกโอ้โหดูครับมาตอนนี้มันเลยครับรองคู่เอกของเรา
โอ้และ
มาจังหวะตอนนี้โอ้โหดูมาช่วงเข้าได้เข้าเข็มเลยครับมาจับเฮลโอ้โห นี้อ้าวนี่ครับเพชรพอใจติดเข้าไปแต่ว่าลงทุนครับโดนแข้งซ้าย เพจของ The Space นะครับก็มาจองบัตรก่อนได้เลือกที่นั่งก่อนนะครับอ่ะเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญครับ
มาแล้วครับยกนี้นี่สถานการณ์ถือว่าชิงดำเลยนะครับโอ้โหดูครับจังหวะขยับขยับแล้วออกแข้งออกได้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับในช่วงต้นยังหนักแรงๆหลายดอกแล้วครับ
นอกกับในครับนอกกับในครับอ่าติดตัวแล้วติดตัวแล้วกำแพงหรือน้ำเงินเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงเดินโดนซ้ายซ้ายคืนมาครับอ้าวบิดมา
ในขณะที่เพชรพอใจเองก็ชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับเดินมา
บาสทุ่งเขาหลวงครับวันนี้เอาชนะคะแนนน็อตใหม่ เจ พี Power ไปแบบสุดมันเลยครับ นี่ครับ